แน่มารอไม่ได้สูเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กัน
สวัสดีครับ ผมหล่อไหมครับ
คิดว่าไงครับ
คิดว่าไงเหรอคิดอะไร
คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับ
ไม่หล่อครับ แต่เอาใจสาวได้ครับ อ้าว
พี่พี่ครับ รู้สึกยังไงกับวันนี้บ้างครับ
เป็นวันที่ อากาศดีนะครับไม่ร้อน ไม่หนาว ก็โอเค สาวคณะสังคมก็สวยมากเลยครับเอ้ยไม่ใช่สังคมดิ คณะรัฐศาสตร์เข้ามา
นี่ พี่นายครับ
ว่าไง
คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับ
รัฐศาสตร์และคณะประวัติศาสตร์
หล่อมากหมอก
สุดยอดครับ
ก่อนโค้ด
พี่นี่ครับ
ครับ
นี่มีแฟนแล้วยังครับ มีแฟนแล้วยังครับ มีแฟนแล้วยังครับ
นับวันนับวันนับวันมีว่าบ่มี
เป็นเลย
ไม่อยากมีเหรอครับ
นับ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 
มี
ชื่ออะไรครับ
เป็นแถม อ๋อมาดี
ขึ้นต้นด้วยตัวใครอ่ะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้
อย่างนี้
มี
พี่ต้องครับมีแฟนแล้วยังครับ
มีแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
ป้าปาน
แฟนพี่ต้องหล่อไหมครับ
โอ้ย